สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นดอกกระเจี๊ยบ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวนะครับ
เจียวขาว
ตรงนี้ก็เอาไว้ดำนานะครับ ตรงนี้ก็จะดำนานะครับ ตอนนี้ตากำลังขุด ขุดบ่ออยู่นะครับ
ขุดคลองไส้ไก่
ขุดบ่อคลองไส้ไก่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน่อไผ่นะครับ เป็นหน่อไผ่
แถวนั้นเสร็จแล้ว คลองไส้ไก่แถวนั้นเสร็จแล้วไม่ต้องเข้าไป ไม่ต้องเข้าไปเดินถ่ายแค่ แค่แค่คลองไส้ไก่ออกไปนู่นไปนู่นก็พอถ่ายแค่ที่
ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ นะครับสองบ่อเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ผักบุ้งแก้วแล้วก็เอาไว้ดำนาเหมือนกันนะครับ เป็นผักบุ้งแก้ว แล้วก็กับข้าวนะครับ เอามาเอามาดำนา ดำนานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อหอยเชอรี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้เลี้ยงหอยเชอรี่หอยขมหอยปังแล้วก็ เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับ
บอกกระบุ้งแก้วอ่ะ ถ่ายยัง ถ่ายมาถ่ายมะนาวแล้วมาถ่ายดูคลอง
ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวกำลังลูกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ครับ ต้นมะนาว มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องทางใน YouTube ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ